อย่าดอนหลาน
สวัสดีครับอ่าพี่เบ้าชื่ออะไรไม่ทราบครับ
มึงเด็กแน่เปล่า เด็กไหน กูเต้ามึงเด็กไหน
ผมเด็กตายกับอยู่ก้อนครับ พี่เบ้าชื่ออะไรครับ
ยับแม่โยกคอนไม่รู้จักกูเป็นไปได้ เด็กตายไหนไหมอ่ะ รอไหมไก่คุมซอยห้ารามอ่ะ
ดอนเงืออีกนะ
ไม่เกี่ยวนะโรด้วยกันว่ากูใคร คนตายเราไม่ยอมแพ้ใครนะโรด้วยกันไปอยู่ในดอนแพ้ คนตายเออ เงี้ยไม้แต่ไว้กว้างคนก่อนแต่วันหนึ่งต่อสิบสองคนตายไม่วิ่งเลยอ่ะ
คนตายหนึ่ง
คนตายสิบสองอ่ะ
อ๋อ
ไอ้บ่าวนู่เด็กเนื้อนึ่งกว่าว่ามันซอยเนียนเลย พอวันลังไปเดินในลาดกว่าป้าโบเนื้อมาแก่รอยกว่าว่าคนตายแหลนลงทางในคลอง ลองไปออกไปนำตาพี่บนเรา
โอ้กันนะ
แล้วพี่เมาเจออะไรไม่ทราบกับเราคนใต้พูดกันดีๆกับ
ยัดแม่โยบหรือไม่รู้จักกูอ่ะ กว่าป้า เด็กตายมันต้องโล่ด้วยว่ากูมใครอ่ะใช่ไหมอ่ะ แม่
ไอ้ของเพื่อนที่ท็อปมันจอย
ไม่ยอมอ่ะ
แต่เราไม่รู้นี่ตำเรือมาเลยญาติ
มึงเจอได้เปล่า
ผมเจอควันเมืองครับ
ควันเมือง
ครับเต้นเจอเรือ
มึงไปตามแม่มึงเลย ลบไปก่อนตามแน่ว่าคนที่มาต้านที่สุดในปากใต้ใครตีรองจากเอกชัยใคร ตามแน่ มึงรู้ไหมว่ากูใครอ่ะ ไปเล่นในลาดนะคนเล่นกูกว่าป้าต้องเดินคอมนะ
ง่ายจังนะ คนเอ็นแกในลาดตองคอม
ไม่คอมเพื่อมันนั่งตื้อกันอยู่ คอมยอดเรียนเลย อย่าเล่นเปรตๆนะกูเลิกแล้วเลยแกแม่ กูยึดแล้วไม่ทำแล้ววันจีวัน
แม่ตั้งวันวันนั้นได้ตรงบาทแต่แม่
ในชีวิตในเพียกหลักบอยมันไม่หวาไรกว่า ไม่หวาเออวันนั้นกูเข้าไปหลักปลาปอง หลักปลาปองเนียดเอว พอเดินออกกีจ้ามันว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็กูไปหลักลาวนะ ร้อยขนาดเข้าไปหลักปลาปองอย่างเชิญเลย แต่ว่าก้องหลักมาดีจริงมันปลาทันวะแม่ปลาปองนั้นหลักมาปองน้องจะอย่างเนื้อทักบง น้ำดำเปล็ดปลาปองร้อยไม่โรเก้นว่าเบอร์ดี อุตส่าห์ปลาปองหลุนไหมหันเออ ไม่ยอมบองเดียวเลยมึงวะ จริงกูโบเทใจถ้วยแล้วเดี๋ยวควาดเลยก็ไม่มีเยอะ ซองเลยในปองก็ไม่มี ไอ้ลูกกันเหนื่อยก็เพ้อกู เทตำปลื้อกูว่าอย่างแต่น้ำก็กิน ควันดีปลีบีบต้มนาวควันว่าอ้อม ใจยำปลาปองกูนะ ลูกลงที่กินข้าวมันนิ้ว กูตัก ปลาปองนั้นในเจ้าข้าวให้ลูกคนละจ้องจอนจ้องจอน สามคืนเดี๋ยวเดินหลุงลูกกูไม่นอนเลย เพื่อพูนแก้วนอนกับเปรตไรกับมึงยำกาแควลูกกินก็ไปแล้ว เบอร์เดียนกาแควแล้วไม่ใช่ปลาปอง อ้ากูว่าใจน้ำดำเปรต อ่อนอยู่ในตู้เย็น บ้าแก่ตาย ตกเรื่องเบลอ กล้องในเจเว่นนี่จุนบ่อยจริงจุนบ่อยเออ แต่ว่าจุนก็ไม่นานเดี๋ยวใจจานิกไปตึง อ่านเออ ตำรวจไปเดี๋ยวใจนึงดิเคยบอกตำรวจอะไรไปไอ้ติมมันนะ ไอ้ติมร้อยไอ้ติมวอ ไอ้ติมวอเออมันวอแต่ใจก็ไปเต็มหมด ก็แล้วก็เจอกันว่าเคยลักกองเจเว่นเคยลักก็แล้วเคยลักจะบู จะบูลักเออเบลอ กว่านี้ตายโอ้มันรู้แรงไงไร มันพูดเรื่องลำบากโยอยากไก่เปียก
ให้มันดื้อด้วยพาไปไหนฉันไม่พาไปแล้ว
พาไปน้อยนี่ในอ่านวัดกระตุกโลก ไม่รู้ตุกโลกว่ามันบู เออผมกินนุ่มจีนจานสิบบาทไอ้เปียกกินจานเดียวมันผมได้ตกเสียยี่สิบ มันโง่ไม่รู้ ใช้ตกเสียยี่สิบอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าเพื่อแกต้องเสียตั้งยี่สิบบาท พอกินนุ่มจีนเสร็จแม่กาตามมา ตะเบ้ายังเคยไหมอ่ะ มึงว่าเพื่อกูว่ายัง แกว่ากินน้อยกูว่าจองน้อย พอเขากินกาก้อยเอ๊ะ มึงกินกี่ลูกอ่ะไม่ กูแลกหลังใกล้กู เดี๋ยวยังใกล้เองเนี่ยปักบอกกูมันรู้รถ้าแกกำกูว่าไม่มีกูพบ บ้ากิดกาก้อยมึงไปแล้วเออ ชาติจ้อยแก่ตายคนกันเบือก็มันเบือรอด มันไม่ตีแรงปลื้อ อันวันนี้ไปเข้าห้องน้ำกันรบ ทะเลาะกับใคร รบกับคน คนเข้าอยู่ในไอ้เปียกรบรบถอยกูเครียดไอ้บ่าวนั้นอยู่ในห้องน้ำต่ำพอได้แก่ตายโอ้ กูขอตู้ป๊อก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  มันว่าเพื่อคนมีคนมี กูก็ปวดท้องนัดกูขอตู้ป๊อกป๊อกมันว่าคนมีคนมี คนมีกูบอกว่ากูตีตู้ปังข้าไปตึงกูหลักคอกูแรงเลยมันว่าเพื่อกูว่าคนจนคนมีขี้เปไอ้บ่าวเออ แม่กูจิก กูหลักมึงว่า มันที่มีเต่าได้นักหน้ามารถเครื่อง กูไม่ไรเพื่อแต่กี้ไม่ได้ เหนื่อยไอ้เปียก ปักโบนักหน้า ไม่รู้ที่ทำปลื้อพอกูหลักไอ้บ่าวอันมาตบอยู่ปัก พอไปเลห้องน้ำแม่จีก้าวจะเลยละ แม่จีอันก็เร็วพอที่มันติดดาวเทียมอ่านโอ้ กูขอตู้แม่จีโยน้อยแม่จีโยน้อยเออแม่จีก็ไม่ใช่ไหนกูบอกกูร้องเพลงเลย มึงร้องเพลงว่าเพื่อ กูว่าสุดเถิดแม่จีกี่นานแล้วนะ แม่ชีว่าคอยเดียวคนตายังไม่จุติ ฉันแก